รวมตัวเฉิดฉาย ชมพู่ เอมมี่ ดิว คริส แท็กทีมร่วมงานแต่งพี่สนิทสุดอบอุ่น ต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆ เมื่อเหล่าซุปตาร์คนดัง นำโดย ชมพู่ อารยา เอมมี่ มรกต คริส หอวัง และดิว อริสรา แท็กทีมจับมือกันมาร่วมงานแต่งของทีมผู้จัดการส่วนตัว พี่นัทและพี่ก๊อฟ พี่ๆคนสนิทของทุกคน เรียกว่าเป็นงานแต่งที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ นอกจากนี้จะมีสี่สาวตัวแม่แล้ว ยังมีน้องๆคนดังในสังกัดเดียวกัน มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างพร้อมหน้า อาทิ แจ็คกี้ ชัคคารีน พิมพิมประภา คาริสาเป็นต้น ถือว่าเป็นงานแต่งที่รวมคนดังระดับแถวหน้าไว้มากที่สุดจริงๆ นอกจากนี้ยังมีหลายคนแอบโฟกัสไปที่ชุดเก๋ๆของทุกคนอีกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุก .com ค่ะ